ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เอาละครับกลับมาที่ยิ่งถกกนกซักในช่วงนี้นะครับก็จะแจ้งข่าวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในภาคธุรกิจในสังคมบ้านเรานะฮะให้ท่านทราบเพราะเดือนนี้แล้วนะครับจะมีมาตรการที่ทางกระทรวงการคลังเขาได้ออกมานะครับเป็นโครงการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาตินะครับ National e-Payment อาจารย์ครับ อาจารย์ต้องฟังเลยเพราะอาจารย์ทำธุรกิจเยอะ วันหนึ่งมีเงินไหลผ่านเข้าออกอาจารย์เนี่ยเยอะมากโครงการที่จะทำให้อาจารย์ได้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็เรื่องของรับจ่ายเงินเนี่ยคล่องมากขึ้นนะครับ
ทุกวันนี้ฉันคล่องอยู่แล้วฉันไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ก็ นี่คล่องมากขึ้น
ฉันก็ไม่ได้ต้องการให้มันคล่องไปกว่านี้ดิ้นก็โอเคแล้วนี่
ทำผ่านอิเล็กทรอนิกส์แทบจะไม่ต้องใช้เงินสดเลยไม่ต้องถือเงินสดเลยและรวมถึงการไปธนาคารโอนเงินอะไรอาจารย์เนี่ยโอนเงินเยอะมากใช่ไหมฮะ โอนเงินให้กับคนนั้นให้กับคนนี้เด็กในอุปการะของอาจารย์
เห็นไหม โอนเงินให้กับคนนั้นให้กับคนนี้เรียนโอนนี่ก็เปิดเผยก็ดีกว่าคนบางคนแถวนี้แอบโอน
อุ้ย <laughs> โอ้ยนี่เอาเบื้องหลังมาใส่กันหน้าจอนี่นะฮะคือก็จะมีโครงการ e-payment นะฮะแล้วก็โครงการอะไรอ่ะพร้อมเพย์ อาจารย์เคยได้ยินข่าวแล้วใช่ไหม
พร้อมค่ะแต่เป็นภาษาไทยมันพร้อมเปย์
พร้อม มันพอดีเลย
พอดีจ่ายเลยพร้อมจะจ่าย
พอดีจ่ายเลยจริงๆมาจากภาษาอังกฤษว่า
พร้อม
พ
เปย์
ร้อมเพย์นะฮะโครงการนี้จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนใช้จ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money โดยจะมีการชิงโชคด้วยนะครับคือเขาจะพยายามให้คนเนี่ยหยิบใช้เงินสดน้อยลงน้อยลงเพราะการใช้จ่ายเงินสดมันมีต้นทุนนะครับถ้าต่อไปบ้านเมืองในอนาคตอีก5ปี10ปีเราใช้จ่ายทุกอย่างโดยผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์จะดีมากเลยลดต้นทุน
รัฐบาลก็ประหยัดค่าคำเหรียญกับค่าพิมพ์กระดาษ
ใช่ ใช่ตกใจ
อ๋อตายแล้วอ๋อก็จะเปลี่ยนแบบนี้เขาต้องมีงานทำสิ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มอีกนานนะท่านผู้ชมฮะเริ่มต้นเขาก็ต้องมีการชักอะไรมีแรงจูงใจจะมีการชิงโชคนะครับให้มูลค่าเงิน7ล้านบาทต่อเดือนนะ
อะไรก็เอาชิงโชคชิงโชคคนไทยนี่บอกดีๆไม่ทำใช่ไหมตาเดียนเกลียดเกลียดค่ะเหมือนดูถูกสมองเดียนว่าต้องเอาอีรางวัลมาล่อ
อาจารย์ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบเลย ต้องเอาเงินมาล่อ แต่เขาก็จัดไว้แล้วเดือนนึงก็จัดไว้7ล้าน7ล้านนี้1.5 ล้านให้กับร้านค้าอีก5.5 ล้านให้กับประชาชนทั่วไปสามารถที่จะโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้แต่ว่าท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนโดยท่านต้องเอา3อย่างนะฮะ บัตรประชาชนนะครับเบอร์บัญชีธนาคารของท่านแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ไปลงทะเบียนกับธนาคารที่ท่านได้เปิดบัญชีไว้
และเดียนมีโทรศัพท์ตั้งหลายเครื่องล่ะ
เอาสักเครื่องไหมเอาสักเครื่อง
อ้าวเดียนมีทุกค่ายเลยนะคะเดียนมี AIS และมี True และเดียน
อาจารย์ก็มีเบอร์บัญชีหลายเล่มด้วยหลายธนาคารใช่ไหม
อ๋อแน่นอนสิคะ
งั้นก็เอาเบอร์หนึ่งจับกับสมุดบัญชีธนาคารหนึ่งเอาอีกเบอร์หนึ่ง
แล้วเล่มอื่นๆของเดียนล่ะ
ใช่ก็จับคู่กันไปจับคู่กันไปแต่อาจารย์อย่าหลงก็แล้วกันไปที่ธนาคารปรึกษาเขานะครับแต่ท่านต้องเตรียมบัตรประชาชนไปแล้วก็จะทำให้แล้วจากนี้ไปท่านจะไปโอนเงินท่านสะดวกแล้วไม่ต้องไปจำเบอร์บัญชีธนาคารของคนที่จะรับโอน
เดียนทราบแต่เพียงว่าถ้าวันหนึ่งเดียนมีบัญชีเรียบร้อยนะคะเดียนสมมติว่าเดียนจะได้เบี้ยกับเบี้ยสูงวัยเงินก็จะเข้ามาในบัญชีให้เดียนเลยโดยตรงค่ะนี่เดียนพอจะทราบ รัฐบาลจะคืนภาษีคืนอะไรก็จะใช้ระบบนี้ไม่ต้องมาสั่งจ่ายเช็คแล้วก็ต้องไปรอเก็บกันนั่นนี่นู่นให้มันวุ่นวายมันเป็นความสะดวกแต่เดียนกลับคิดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคิดอย่างเดียนไหมคะเรามองความสะดวกมาเป็นความสะดวกของคนเพียงกลุ่มเดียวหรือเปล่าคะมันจะเป็นความทันสมัยและรู้เท่าทันกันของคนทั้งแผ่นดินไหมเดียนคิดว่าสัดส่วนของคนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการแบบนี้มีมากกว่าผู้เข้าใจหรือเปล่าเดียนกลัวว่าจะเป็นความเร็วความสะดวกแบบก้าวกระโดดของคนบางกลุ่มเดียนจะทำให้เกิดช่องว่างของการไม่เข้าใจและตามไม่ทันของคนบางกลุ่มมากไปไหมคะแกปมันห่างเลยอะค่ะ
ใช่ แล้วก็ จะพลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะเดียนกลัวพอเวลาใครที่ก้าวเร็วกว่าก็จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้เร็วกว่ากับอีกคนหนึ่งซึ่งมันไม่ทันเทคโนโลยี
คือ
เดียนสงสาร
ระบบ e-money ระบบพร้อมเพย์ระบบที่ทางรัฐหมายมั่นปั้นมือที่จะทำให้ประชาชนนั้นใช้จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเนี่ยไอ้ช่วงตั้งต้นเนี่ยมันคงจะต้อง
บางคนเก็บเงินค่ากรีดยางได้นะคะเอาเงินใส่กระสอบเอาถุงผ้าอุ้มไปธนาคารยังต้องให้ลูกให้หลานไปนับแล้วไปเขียนให้เลยเพราะไม่รู้เรื่องจะถอนเงินบางอย่างนะคะไปธกส.ยังต้องจูงลูกหลานไปเลย
กลุ่มนี้คงต้องใช้เวลา
มึงถอนให้กูทีซิเท่าไหร่ตกลงกูเหลือกี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มนี้คงต้องใช้เวลา
ใช่เดียนเป็นห่วงนะคะยังไงก็ตามและอีกอย่างนะคะบางทีแค่ ATM กับบัตรธรรมดาเดียนไปบางตู้ยังบอกว่า ตู้เสียค่างดใช้บริการเดียนก็วิ่งหาตู้อื่นอีกใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วใครจะรับผิดชอบ
อย่างผมเนี่ยไม่ต้องว่าแต่สีตาสาอาจารย์อย่างผมเนี่ยผมยังไม่เคยโอนเงินอะไรผ่านทางสมาร์ทโฟนเลยนะผมยังต้องไปที่ตู้เลยอ่ะ
ใช่ฉันเข้าใจฉันรู้คนอย่างคุณคงไม่ทันสมัยทุกเรื่องหรอกเดียนเข้าใจแต่เรื่องบางเรื่องไม่ต้องสอนนะกนกก็เก่งเก่งรู้ไปหมด
ทำไม่เป็น จะต้องเป็นเรื่องที่ต่ำแน่นอน
อ๋อเดียนไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
มานะ พักกันครู่เดียว
ค่ะ
เดี๋ยวให้ผมสะสางกับอาจารย์นอกรอบนะฮะพักครู่เดียวฮะ
กนกไม่ทันสมัยมากทุกเรื่องหรอกฉันรู้
เปิดช่องไม่ได้เลยนะบางทีไม่ได้เปิดช่องโอ้โหก็จะแถมา จิกกัด คือผมไม่มีโทรศัพท์แพงๆใช้เลยส่งไลน์คุยกับเพื่อนๆไม่ได้ที่โรงงานเพื่อนมีโทรศัพท์แพงๆเกือบทุกคนเพื่อนบอกให้ไปซื้อมาใช้บ้างมันจำเป็นมากหรือเปล่า ที่ต้องมีโอ้อาจารย์มีต้องกี่เครื่องอะ 7-8 เครื่อง
แต่ยังดีกว่าตัวเองมีเครื่องเดียวแต่มีสองซิมอีกซิมซ่อนเมียนะยะ